สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel ครับ นี่ครับผลผลิต จากการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับ เลี้ยงหนูนะครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ นี่ ครับ นี่ ต้นพริกนะครับ หวานหวานลงไปนะครับเราก็จะขึ้นมาเองนะครับ ลงมะนาว ครับ และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคอสมอส นี่นะครับต้นนี้ครับท่านผู้ชมนี่คือคอสมอสครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ เหยียบลาบอร่อยมากนะครับเอากิ่งเสียบๆนะครับใส่ปุ๋ยพรวนดิน ก็ขึ้นแล้วนะครับ นะครับ นี่ เริ่มแตกกอแล้วนะครับ ตะไคร้นะครับ อยู่ข้างในรกๆนะครับ รกของกินดีกว่า รกอย่างอื่นเนาะ เหตุที่ลุงพงษ์ไม่เอาหญ้าออกทั้งหมดเพราะว่าเนี่ยหญ้า ถ้าไปศึกษาดีๆนะครับหญ้าก็จะช่วย ทำให้ดินร่วนนะครับช่วยพืชแต่ละชนิดนะครับ คลุมดิน นะครับ พรวนดินแล้วก็ทำให้ดินชุ่มชื้นรักษาความชื้นนั่นเอง นะครับนี่คือประโยชน์ของหญ้าแต่เราต้องเอา ออกให้บางส่วนนะครับให้พอเหมาะพอดี เพราะว่า ถ้าเราให้รกเกินไปนะครับ พืชที่เราต้องการจะดูแลนะครับก็จะโตลำบากก็จะเกิดการแย่งอาหาร ให้ออกแค่บางส่วนนะครับให้เป็นปุ๋ยแล้วก็ ให้บางส่วนนะครับช่วยพรวนดินแล้วก็คุมความชื้นทำให้เราประหยัดน้ำนะครับ นี่แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นี่ หลังน้ำท่วมแต่เขาก็ปลูกใหม่ได้นะครับนี่คือ ข่านะครับข่านะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็น นี่ผักต่างๆนานานะครับ มีโหระพานะครับ กะเพรา นะครับ ท่านผู้ชม อยากปลูกดอกไม้สวยๆก็ปลูกได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม กุหลาบ นี่ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับความสุขของลุงพงษ์ในวันหยุด นะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับปีใหม่ไทย ท่านใดที่เดินทางนะครับ กลับบ้านขอให้ขับขี่ รถยนต์ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ อยู่กับครอบครัวนะครับ อย่างอบอุ่นนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องโควิดนิดนึงนะครับ นะครับด้วยความหวังดีจากลุงพงษ์นะครับ นี่ครับเป็นมุมเล็กๆนะครับ หน้าบ้านของลุงพงษ์เองนะครับด้านหลังก็จะปลูก อ้อยปลูก ต้นกล้วยนะครับ อ้อยก็ปลูกไว้ให้หนูนะครับ ส่วนต้นกล้วยก็ปลูกให้เป็ดให้ไก่นะครับหรือเราไว้กินผลนะครับ กล้วยน้ำว้า ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เที่ยวให้สนุกนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับวันนี้ก็เป็นปีใหม่ไทยครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สำหรับเช้านี้ลุงพงษ์ก็มี เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ